สู้ไหวไหมมาดริดเต็งคว้าโยโร อดีตแข้งชมกุสโต้ตัวท็อปพรีเมียร์ลีก ลือคอนเต้หวนคุมเชลซี สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มผมทำเป็นตอนๆไว้ให้ข้างล่างนะสามารถกดที่ description ล่างได้เลยสามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจหรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับผมและสำหรับใครนะครับผมที่เพิ่งมาดูนะครับผมหรือดูแล้วชอบใจกันแต่ยังไม่ได้กด Subscribe กันฝากกด Subscribe กันด้วยพา Bordinmee ไป10,000 sub หน่อยนะทุกคนนะอยู่ในมือทุกคนแล้วฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะมา ไปเริ่มกันที่ข่าวของคนนี้เลยแล้วกันนะครับผมคนในรูปนะครับผมคนนี้นะชื่อว่าเจาเนเวสนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากสื่อในโปรตุเกสนะครับผมโดยวิกเตอร์โรดริเกสนะครับผมบอกว่า แมนยูไนเต็ดนะครับผมเชลซีบาเยิร์นมิวนิกลิเวอร์พูลแล้วก็เปแอสเชเนี่ยให้ความสนใจนะครับผมที่จะดึงเจาเนเวสของเบนฟิก้าเนี่ยมาร่วมทีมนะแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีสโมสรไหนเลยนะครับผมที่พูดคุยกันอย่างชัดเจนนะเขาบอกว่าเบนฟิก้าเนี่ยต้องการจะเก็บเนเวสไว้อีกอย่างน้อยสักหนึ่งฤดูกาลนะครับผมแล้วก็มีความตั้งใจที่จะต่อสัญญาใหม่ของเขาโดยเพิ่มค่าฉีกสัญญาจาก120ล้านยูโรนะครับผมเป็น150ล้านยูโรมึงบ้าแล้ว <laughs> โอ้โห150ล้านใครจะมันจะไปซื้อวะยกเว้นว่าแบบโอเคแหละแต่คนนี้เนี่ยมันมีข่าวนะว่าแบบบรูโน่แฟร์นันด์สของแมนยูไนเต็ดเนี่ยชมนะว่าแบบโอ้โหตัวนี้เนี่ยเด็กเทพเลยเด็กเทพเลยแต่ เอาจริงๆต้องรอดูกันนะครับผมว่าจะเป็นทีมไหนได้ไปไม่แน่ใจว่ะไม่แน่เลยว่าจะไม่น่าใช้คำว่าไม่น่าจะเป็นเชลซีนะที่จะได้ไปน่าจะเป็นตำแหน่งอื่นซะมากกว่าเอาเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกรอติดตามมันต่อไปแล้วกันนะสำหรับอนาคตของเจ้าเดเมสนะครับผมแต่ไม่น่าจะมาบรรจบกับที่เชลซีคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ โอเคเอาส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงคนนี้หน่อยนะครับผมเลนี่โยโร่นะจริงๆเนี่ยเคยเล่าให้ฟังไปแล้วเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับผมอันนี้เนี่ยมีรายงานจากมีรายงานนะครับผมบอกว่าเชลซีแล้วก็เปแอสเชเนี่ยอยู่ในการแข่งขันเพื่อเซ็นสัญญากับเลนี่โยโร่นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นตัวเต็งด้วยนะครับผมแล้วก็ฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยมีการพูดนะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ส่งแมวมองนะครับผมไปดูฟอร์มของเลนี่โยโร่ของลิวหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่มีการติดต่ออย่างเป็นทางการนะครับผมซึ่งฟังดีๆตอนนี้เนี่ยเรอัลมาดริดแล้วก็เปแอสเชเนี่ยกำลังผลักดันที่จะเซ็นสัญญากับกองหลังคนนี้อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับผมเอาจริงๆว่า ดูลำบากเหมือนกันนะกับดีลนี้ลองคิดดูนะว่า ถ้าคู่แข่งเนี่ยเป็นมาดริดใช่ป่ะโอ้โหชื่อเสียงเกรดอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ลดอยู่แล้วแต่ของเราถ้าเทียบกับตอนนี้เนี่ย ยากขึ้นถูกป่ะยากขึ้นแล้วถ้าสมมุติว่าเปแอสเชอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้เรื่องของแบบเอ้ยยังอยู่ในฝรั่งเศสต่อนะใกล้ครอบครัวหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้แล้วแต่ทั้งสองคนทั้งสองทีมนี้เนี่ยอย่าลืมนะว่าเป็นทีมที่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกด้วยโอ้โหแล้วที่บ้านแล้วเราไม่จะเอาอะไรไปสู้ <laughs> ถูกป่ะเพราะฉะนั้นอ้าวรอติดตามไปแล้วกันนะครับผมว่าอนาคตกับว่าเชลซีกับโยโรเนี่ยจะมาบรรจบกันหรือเปล่าแต่ตอนนี้มาดริดดูจะเป็นตัวเต็งนะแล้วก็เปแอสเชด้วยนะครับผมอ้าวรอติดตามมันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงกัปตันกาลาเกอร์หน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่นะมีการพูดถึงสัญญาใหม่ของคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับผมเขาบอกว่าผมเนี่ย ได้ยินเรื่องของการเรียกร้องค่าเหนื่อยของกาลาเกอร์นะครับผมที่เป็นปัญหาสำหรับเชลซีตอนนี้และก็ยังทำสัญญาใหม่กันไม่ได้จนถึงตอนนี้นะครับผมยังไงก็ตามเนี่ยความเข้าใจของผมเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับการที่นักเตะเนี่ยเรียกร้องเงินจำนวนมากนะครับผมหรือไม่สมเหตุสมผลเลยกับสัญญาใหม่ของเขานะเขาบอกว่า สิ่งที่จะบอกได้ตอนนี้เนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องที่เชลซีเนี่ยจะต้องตัดสินใจว่าต้องการทำยังไงกับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับผมและก็ต้องคำนึงถึงสถานการณ์ของกฎควบคุมการเงินด้วยนะแต่การที่จะบอกว่าเขาขอค่าเหนื่อยมากเกินไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเลยเกินจริงนะตามที่ผมเข้าใจนะครับผมก็คือสรุปนะก็คือว่า กาลาเกอร์เนี่ยรอสัญญาใหม่อยู่แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ขอเงินที่มันแพงอะไรจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้ขอเงินมากเกินไปเลยนะน่าจะเป็นเรื่องของสโมสรเนี่ยทิศทางที่ต้องการจะทำยังไงกับกาลาเกอร์ซะมากกว่านะอ้าวก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับผมว่าทุกคนเนี่ย ก็อยากให้กาลาเกอร์อยู่แต่อย่างที่บอกนะคือ ก็ต้องมีฟอร์มที่ต่อเนื่องกว่านี้คือเป็นอะไหล่ที่ดีนั่นแหละเป็นตัวทดแทนที่ดีแล้วก็เป็นกำลังหลักในซีซั่นนี้แต่มันต้องขยับเกรดขึ้นมาอีกสักนิดนึงว่ะให้มันแบบเนี่ยอย่างที่บอกจะแบบภาพที่แม่งแบบยิงไม่เข้าเยอะๆในนัดชิงคาราบาวครับกับลิเวอร์พูลเนี่ยนั่นน่ะคือการจะเป็นนักเตะคนสำคัญนักเตะตัวหลักหรือตัวที่แบบตัวหลักของทีมจริงๆอ่ะมันจังหวะที่เด็ดที่ขาดนี้มันต้องช่วยทีมได้นะอ้าวก็ รอพัฒนากันต่อไปแล้วกันตอนนี้ก็อยากบอกติดทีมชาติอังกฤษแล้วนะครับผมก็ หวังว่าประสบการณ์เลยต่างๆก็จะช่วยให้แข็งแกร่งขึ้นแล้วกันนะสำหรับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปไปพูดถึงอดีตคนรักหน่อยอันโตนิโอคอนเต้นะครับผมโรมาโน่ก็โอ้โหโรมาโน่พูดถึงเชลซีหลายเรื่องเลยนะมีการพูดถึงคอนเต้ด้วยนะครับผมเขาบอกว่า เรื่องราวถึงความเป็นไปได้ที่คอนเต้จะกลับมาที่เชลซีในฐานะผู้จัดการทีมเนี่ยในขณะนี้เนี่ยตอนที่มีข่าวบอกว่ามันจะมีเป็นแคนดิเดตของยูเวนตุสด้วยนะครับผมแต่ก็ตามที่เข้าใจนะ โรมาโน่เนี่ยเขาบอกว่าผมเนี่ยไม่รับรู้เรื่องของการติดต่อกันอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะครับผมซึ่งคอนเต้เนี่ยกำลังรอข้อเสนอที่เหมาะสมแต่ไม่มีรายงานอะไรเลยเกี่ยวกับ2สโมสรทั้งเชลซีแล้วก็ยูเว่ในตอนนี้นะครับผมก็ บางข่าวบอกว่าอาจจะไปคุมบาเยิร์นแทนทูเคิลด้วยซ้ำไปนะอ้าวก็เดี๋ยวต้องรอดูแหละ ว่าทิศทางอะไรต่างๆของคอนเต้จะเป็นยังไงแต่ถ้ามองอีกมุมนึงอะถ้าสมมุติว่าคอนเต้อะ กลับมาคุมเชลซีจริงๆถูกป่ะ มันก็จะได้หลายอย่างอ่ะมองอีกมุมนึงก็เอ้ยอาจจะได้แบบ ลูกากูอ่ะคนที่สามารถใช้งานลูกากูเป็นกลับมาก็ได้ด้วยเหมือนกันถูกป่ะลูกากูมันอาจจะแบบมีไฟที่จะทำงานกับคอนเต้อีกสักรอบหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอ่ะมุมนี้ก็น่าคิดได้เหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นรอติดตามมาต่อไปแล้วกันแต่ถ้าถามผมนะ มันมีข่าวอีกอ่ะมันมีข่าวที่คอนเต้บอกว่าโห สมัยนู้นเลยอ่ะสมัยนู้นเลยที่อยากได้อยากได้ลูกากูอยากได้ฟานไดอย่างเงี้ยแล้วไปได้แบบโมราต้ามาปาปี้ชิโอบุชิมา <laughs> อะไรมาอย่างเงี้ยโอ้โหถ้าสมมติเป็นแบบนั้นอ่ะกับบอร์ดชุดนี้คิดว่าคอนเต้มันก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันว่ะไม่น่าจะทำงานด้วยกันได้เหมือนกันนะอ่ะก็รอติดตามมันต่อไปแล้วกันสำหรับอนาคตของอันโตนิโอคอนเต้นะครับ โอเคเอาส่วนข่าวต่อไปเป็นการชมหน่อยเป็นการชมจากรุ่นพี่ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผมแล้วก็เล่นตำแหน่งเดียวกันด้วยนะอย่างบาการิซันยานะครับผมก็เป็น commentator นะพูดถึงฟอร์มของมาโลกุสโตว่ายังไงนะครับผมมีการชมนะบอกว่า โอ้โหบาการิซันยาอันเนี้ยบาการิซันยานะครับผมเป็นอดีตผู้เล่นของทางอาร์เซนอล แล้วก็แมนซิตี้นะได้แสดงความเห็นกับฟอร์มของมาโลกุสโตนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเชื่อว่ากุสโตเนี่ยจะกลายเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในลีกนะครับผมหลังจากที่โอ้โหเขาก็เป็นแบ็คขวาด้วยเหมือนกันนะซันย่าเนี่ยอธิบายว่าการแข่งขันเพื่อตำแหน่งที่เชลซีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะไหนจะมีกุสโตเอยมีทั้งริสเจมเอยเนี่ยการแข่งขันในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยดีสำหรับเชลซีมากๆซันย่าเนี่ยบอกนะครับผมมีการพูดคุยนะบอกว่าโอ้โหกุสโตเนี่ยมีพลังแล้วก็รวดเร็วแล้วก็เก่งแบบตัวต่อตัวด้วยแล้วเขาก็ทำได้ดีที่ลียงนะครับผมนั่นเนี่ยจึงไม่แปลกใจเลยนะที่เราเห็นเขาเปล่งประกายที่เชลซีแบบนี้เพราะเขาเนี่ยมีคุณสมบัติทั้งหมดที่จะเป็นผู้เล่นคนสำคัญนะเชลซีเนี่ยกำลังอยู่ในกระบวนการสร้างทีมใหม่ในขณะนี้และกุสโต้เนี่ยก็ทำได้ดีด้วยเหมือนกันและเขาเนี่ยสามารถทำได้ดียิ่งขึ้นในฤดูกาลที่จะมาถึงด้วยเหมือนกันนะครับผมเขาเนี่ยมีคุณสมบัติที่เป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยถ้าเขาเล่นแบบนี้ต่อไปได้ตลอดทั้งฤดูกาลนะก็ อย่างที่บอกมันจะมีนักเตะสักกี่คนอายุ 19 อย่างเงี้ยอายุแบบ 20 อะไรอย่างเงี้ยมันแล้วมันจะโดดเด่นได้เหมือนกูสโต้พาเมอร์อะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็น้อยมากๆถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พัฒนาต่อไปมันก็ดีมากจนเราแทบจะลืมลิสเจมไปได้เลยนะสำหรับมาโลกุสโต้นะครับผมก็ขอให้ฟอร์มดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 3 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะแล้วก็อีกอันนึงที่จะฝากไว้นะครับผมกับอีกอันนึง A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็เว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับเมื่อกี้ เปรยๆรูปให้ดูนิดนึงแล้วนี่อันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากแมตต์ลอนะครับผมเป็นบทความจากแมตต์ลอนะมีการพูดถึงนะโอ้โหตอนนี้มีการทำแคมเปญล้อเลียนเจ้าของใหม่เต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยมันก็เลยแบบเฮ้ยอาจจะเป็นการ ปั่นประสาทแบบทั้งเขาเรียกอะไรนะปั่นประสาทของ เจ้าของใหม่หรือเปล่านะฮะแมตต์ลอเนี่ยบอกว่าเจ้าของเชลซีตอนนี้เนี่ยตกเป็นเป้าหมายของแคมเปญติดสติ๊กเกอร์ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผมเนื่องจากไม่พอใจทั้งเอ็ดบาร์ลี่แล้วก็โบลี่นะครับผมเขาบอกว่ามีคนพบเห็นสติ๊กเกอร์ในบริเวณอัฒจันทร์นะครับผมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อย่างน้อยในหนึ่งแห่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในเกมที่พบกับเลสเตอร์นะครับผมโดยมีรูปนะครับผมเอารูปชัดๆให้ดู โดยมีรูปนะครับผมเอ็ดบาร์ลี่โบลี่แล้วก็เฟลิซิโนนะครับผมเป็นตัวตลกนะแล้วก็เอ็ดบาร์ลี่นะครับผมแล้วก็เฟลิซิโนเนี่ยที่เป็นเจ้าของเคียร์เลคแคปิตอลเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นของเชลซีประมาณ 61.5% นะครับผมส่วนโบลี่เนี่ยถือแค่ 13% เท่านั้นเอง เขาบอกว่าในสติกเกอร์ที่มีภาพทั้ง3คนเนี่ยเป็นตัวตลกภายใต้ชื่อข้างบนนะเขียนว่า Clown Lake นะไม่ใช่ Clear Lake นะครับผม Clown Lake คณะละครสัตว์ทั้ง3นะซึ่งมีรูปภาพที่มีข้อความว่าเอาพวกเขาออกไปนะครับผมเอาเชลซีของเรากลับมานะครับผมเขาบอกสติกเกอร์ดังกล่าวเนี่ยมันอยู่บนโอ้โหป้ายอย่างเป็นทางการของเชลซีภายในสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วก็มีสติกเกอร์เนี่ยอีกอันนึงที่ถัดไปเป็นรูปของเสี่ยหมีอาบราโมวิชด้วยนะครับผม มีรูปของเสี่ยหมีอยู่ไหนวะเดี๋ยวเอาให้ดู อ่ะเป็นรูปของเสี่ยหมีด้วยนะครับผมก็เป็นการพูดถึงนะว่าเฮ้ยอยากจะให้เขากลับมาในฤดูกาลต่อไปนะครับผมยังไม่รู้นะว่าใครเป็นคนทำสติกเกอร์นี้ขึ้นมาแต่ยังคงแปะที่ซินฟาบริดหรือเปล่านะครับผมแต่แฟนบอลแสดงความไม่พอใจต่อเจ้าของใหม่เชลซีเนี่ยอันเนี้ยชัดเจนแน่นอนนะครับผมก็ จริงว่ามันก็ต้องทำผลงานให้มันดีขึ้นอ่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็ เสี่ยงหมายถึงว่าแบบโอ้โหทีมมันเหมือนจะถอยหลังลงคลองไปเรื่อยๆว่ะแบบมีแผนพูดเคยพูดแล้วมีแผนสำหรับอนาคตก็จริงอ่ะแต่ต้องมึงก็ต้องเอาปัจจุบันด้วย <laughs> ถูกป่ะไม่งั้นมันแบบ มันเนี่ยสมมติอันอย่างข่าวแรกที่เล่าให้ฟังมันเลนี่โยโร่อย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะดึงดูดเขาได้หรือเปล่าถ้ามันมีทีมอย่างมาดริดและเปแอสเชเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องคอตกแบบไปหาตัวอื่นเหรอถ้ามุติเราต้องการตัวนั้นจริงๆอ่ะถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์ดบริหารก็ต้องทำให้ทีมมาดูน่าเชื่อถือกว่านี้ด้วยนะแต่ในเรื่องของผลงานในสนามแล้วก็นอกสนามด้วยนะอ้าวก็รอติดตามมันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคอ้าวสองข่าวต่อไปนะไปพูดถึง2คนนี้หน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากเลอกิฟนะครับผมมีการเผยนะค่าเหนื่อยนะครับผมของอันเจโลกาเบรียลนะครับผมแล้วก็อังเดรซานโตสนะว่าได้รับค่าเหนื่อยอยู่พอๆกันเลยนะเขาบอกอันเจโลกาเบรียลเนี่ยได้ค่าเหนื่อยอยู่ประมาณ 120,000 ยูโรต่อเดือนนะครับผมแล้วก็อังเดรซานโตสเนี่ยได้อยู่ประมาณ 110,000 นะประมาณนั้นที่สตาร์บวกนะครับผมก็ต่อเดือนนะต่อเดือนฟังดีๆต่อเดือนถ้าสมมติว่าหารออกมาเนี่ย มันก็ประมาณเดือนละ 30,000 ยูโรเองถูกป่ะ3 4 12ถูกไหมแถวของแองเจโลกาเบรียลอะไรประมาณนี้ของอันเดรซานโตก็อยู่ประมาณ 25,000 26,000 นิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เยอะอะถูกป่ะ แต่ก็อย่างที่บอกก็ด้วยความเป็นดาวรุ่งอะไรต่างๆด้วยก็ต้องโชว์ฟอร์มกันหน่อยโชว์ฟอร์มกันหน่อยถ้าฟอร์มดีนะอนาคตก็เดี๋ยวก็ได้เพิ่มเองได้เพิ่มเองนะครับผมอ่ะรอติดตามมาต่อไปแล้วกันเผยค่าเหนื่อยให้ฟังนะฟังดีๆนะ120,000 120,000 110,000ต่อเดือนนะไม่ใช่ต่อสัปดาห์นะครับผมอ่ะก็ไม่ได้เยอะแหละไม่ได้เยอะกับเกรดของดาวรุ่งนะอ่ะก็เอาใจช่วยกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคเอาทิ้งท้ายกันที่ข่าวของคนนี้หน่อยนะครับผมอย่างดาโตโฟฟาน่านะอันนี้เนี่ยรายงานจากไมค์แมกกาของเทเลกราฟนะครับผมบอกว่าทีมอย่างอาบิจันซิตี้ FC นะครับผมสโมสรแรกของดาโตโฟฟาน่าเลยเนี่ยยื่นนะครับผมยื่นคำร้องนะครับผมไปที่ศาลฎีกาของสหพันธ์สหรัฐนะครับผมถึงเรื่องของการที่เขาเนี่ยย้ายไปที่ยุโรปนะและเขาเนี่ยฝั่งของอาบิจันเนี่ยต้องการเปอร์เซ็นต์ที่จะย้ายไปที่เชลซีเนี่ย 20% นะครับผมแล้วก็โดนโมนะทีมที่ก่อนที่จะย้ายมาเนี่ยเขาบอกว่าไม่จ่ายประมาณนี้ก็เลยเหมือนแบบว่า อาบิจันเนี่ยก็เลยบอกว่าต้องสู้คดีกันต่อไปนะครับผมก็ต้องยื่นไปที่อนุตาโตตุลาการกีฬาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะพูดคุยเรื่องนี้กันต่อไปเรียกร้องค่าเสียหายตรงนี้ต่อไปด้วยนะก็ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับเรานะครับผมแต่แค่เหมือนแบบเป็นช่วงนี้ฟอร์มมันโดดเด่นแหละแล้วก็เหมือนก็คงอยากได้ส่วนต่างอะไรเพิ่มเติมด้วยนะก็รอติดตามมันต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่อย่างที่บอกย้ำอีกทีไม่เกี่ยวกับทีมเรานะครับผมในเคสของดาโตโฟฟาน่าเคสนี้นะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับโอเคเอาก่อนจะจากกันไปนะขอฝากไว้ด้วยเลยนะครับผมกับ A Ray of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะ แล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้นะมาดริดเต็งคว้าโยโร่อ่ะแล้วก็ชมไหมคิดว่ากุโซจะเป็นแข้งตัวท็อปพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่านะแล้วก็คิดว่าไงคอนเต้จะกลับมาหรือเปล่าคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมรออ่านคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย